สวัสดีค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะจ้า เออมาถ่ายตอนกลางคืนตอนเขาแล่นเล่นบ่ยอมนอนเนี่ยจ้ะเนี่ย ตาเจ็บอีกแล้ว เล่นตาเจ็บอีกแล้วจ้ะ เบิ่งดูเพิ่น ดื้อหลาย ได้ยินบ่เนาะเสียงพัดลมบือบือเปิดพัดลมกันยุงให้เพิ่นจ้ะ คันบ่เปิดเพราะซั้นยุงหาม อืม ส้มจุก อืม <laughs> ขี้เล่นนะส้มจุก อย่าทำแม่เจ็บๆเนี่ยนะชอบเล่นเจ็บๆ อืม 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 อันนี้แม่บุญรอดจ้ะบุญรอด อืม อืม ตาลอย่าทำลูกนะ ตาลชอบเล่นเจ็บๆ โซฟาข้างบนยกลงมาให้เพิ่นเล่นอยู่ข้างล่างจ้ะ เอาไปเล่น กลางคืนเด้อจ้ะเนี่ยกลางคืน บ่หลับบ่นอนจ้ะเนี่ย อืม ไปถีบน้องหล่นน้อยต้มจุกเลย อ่ะ สวย กินต่อแล้วสวย มาละมาละไอ้หน้าแปลกมาแล้ว มาแล้วจ้ะมาแล้ว เบิ่งนะมื้อนี้หัวตาทายยามเมื่อคืนนะจ้ะ เปิดไฟ ปกติสิบ่เปิดตอนนี้จ้ะ เบิ่ง อืม อืม ม่วนหลาย อืม หมอกม่วนแฮงอืม นั่นนั่น อ่ะเล่นลูกยางพุ่น อืม อืม คนคนหน้าแปลกอยู่ใต้โต๊ะพุ่นพุ่นพุ่น ม่วนหลาย อืม โอ้ให้เรียน อยู่ในเฮียนแล้วเอาป้าออก ออกไม่ค้นข้างนอกเล่นจ้ะ อืม อ่ะ อืม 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 นี่แหละจ้ะพามาเบิ่งเด็กน้อยเล่นยามมื้อคืน เปิดไฟบ่ได้ เห็นแสงไฟแล้วเอาเลย บ่เปิดบ่ได้กัดกัน ม่วน ม่วนหลายพี่น้องเอ้ยม่วนหลายพู้นน่ะ ปีนเล่นโอ้ย ม่วนคัก อืม อืม ม่วนหลายค่ะ อ่า กดไลค์ให้แหน่เด้อจ้ากดแชร์ให้นำแหน่ อ่าฮักเด็กน้อยก็สงสารเด็กน้อยก็กดติดตามแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อจ้าเด้อนะ คลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ